ศึกชิงแชมป์หม้อไฟสถานทวารหนักในวันนี้ ทั้งสองคนต้องกินหม้อไฟที่อยู่ตรงหน้าที่ทั้งเผ็ดและร้อนให้หมดภายในสองนาที ถ้าใครกินหมดก่อน คนนั้นรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
หวานจ๊ะหวานทำให้เต็มที่เลยนะแต่ว่าค่อยๆกินเดี๋ยวสำลัก ดูสินั่นน่ะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดมีน่ากลัว
พี่ชู หนูไม่มีทางยอมแพ้แน่นอนค่ะ สองนาทีเนี่ยมากไปด้วยซ้ำ
โอเคจ้ะ
ถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วก็ เริ่มได้เลยครับ
โห นี่เธอกินไปได้ไงอะไม่ร้อนเหรอ ฉันยอมแพ้ไม่ได้หรอกนะ
คุณน้ำหวาน นี่คุณไม่ร้อนเลยเหรอครับ ระวังปากพองนะครับ หรือว่าเขาเล่นของวะ
หมดแล้วค่ะ
กินไปได้ยังไงเนี่ยนี่มันปีศาจชัดๆ
เฮ้ยคุณ คุณ คุณ ช่างเขาเถอะพี่ชู
เอ้ยเอ้ยอย่ามาแตะต้องพี่
อ้าวทำไมอ่ะพี่ไม่ดีใจหรอเราจะได้เงินรางวัลตั้งหนึ่งหมื่นเลยนะ
หวาน ไอ้มาม่าหม้อไฟเนี่ยทั้งเผ็ดทั้งร้อนแล้วก็เดือดปุดๆหวานกินหมดไปได้ยังไง เฮ้ย
พี่ชู หนูไม่รู้สึกร้อนเลยนะจ๊ะ
ตัวประหลาด นางเนี่ยเป็นตัวประหลาด ถ้ามันไม่ใช่ตัวประหลาดนะมันจะกินของร้อนแบบนี้ได้ยังไงตัวประหลาดตัวประหลาด
หวาน เราเลิกกันเถอะหวาน พี่ไม่อยากมีแฟนเป็นตัวประหลาด แล้วหวานอย่าหมายพี่หน้าอีกนะพี่อายคน
พี่ชูพี่ฟังหนูอธิบายก่อนนะหนูไม่ได้ประหลาดนะพี่ชู ตัวประหลาด ไม่ใช่นะ ไม่
คุณหมอจ๊ะ ฉันไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนอะไรเลยนะจ๊ะ ฉันเป็นแม่บ้าน ตอนฉันรีดเสื้อผ้าให้คุณนายจ๋า แล้วฉันก็เผลอเอาแขนไปนาบเตารีด ฉันก็ไม่ได้ร้อนเลยนะ หรือตอนที่ฉันทำอาหาร ฉันต้มขาไก่ให้คุณนายจ๋า ฉันก็เอามือจับขึ้นมา มันก็ไม่ได้ร้อนเลยนะจ๊ะ คุณหมอ ฉันไม่อยากเป็นตัวประหลาดแล้วว่าจ้ะ แฟนฉันเลิกกับฉันไป เพราะว่าฉันเป็นแบบนี้แหละ
หมอว่าอาการของคุณน้ำหวานเนี่ยน่าจะมาจากช่วงก่อน ตอนที่คุณน้ำหวานไปเที่ยวที่ต่างประเทศ แล้วคุณน้ำหวานติดอยู่ในพายุหิมะหลายอาทิตย์เลยนะครับมันเลยทำให้คุณน้ำหวานเนี่ยไม่สามารถรับรู้ถึงอุณหภูมิได้
นี่คุณหมอหมายความว่าฉันจะไม่มีทางหายเลยเหรอจ๊ะ
หมอขอโทษด้วยนะครับที่ต้องพูดแบบนั้น คุณน้ำหวานลองเปลี่ยนมุมมองดูไหมครับคุณน้ำหวานลองคิดว่าสิ่งที่คุณน้ำหวานเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดแต่มันเป็นความสามารถพิเศษบางทีคุณน้ำหวานอาจจะรู้สึกดีกับมันก็ได้นะครับ
คุณหมอจะบ้าเหรอ คนที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาจะรู้สึกดีได้ยังไง ถ้าคุณหมอรักษาฉันไม่ได้ คุณหมอก็ไม่ต้องทำให้ฉันรู้สึกดีหรอกค่ะ ขนาดแฟนฉันยังเลิกกับฉันเลย คนบนโลกนี้ก็ไม่มีใครรับฉันได้หรอก
แต่คุณน้ำหวานครับ ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเขารับในตัวคุณไม่ได้เนี่ย คุณจะทนรักเขาอยู่แต่คุณน้ำหวานครับคุณน้ำหวาน คุณ
<laughs> ทำไมทำไมเราต้องเกิดมาเป็นตัวประหลาดด้วย ทำไม ทำไม พี่ชูก็เลยทิ้งเราไปใช่ไหม ทำไม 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 เฮ้ยอ๋อบ๊อบบ๊อบ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาไอ้หวาน บ้านคุณนายจ๋าเจ้านายแกไฟไหม้เร็วรีบไปช่วยเร็ว
ฮะ ไฟไหม้ คุณนาย
ตาหนู
คุณนาย
ตาหนูลูกแม่
คุณนาย คุณนาย
ตาหนู
คุณนาย คุณนาย
หวานไฟไหม้อ่ะ ช่วยด้วย
คุณนาย คุณนายใจเย็นก่อนนะจ๊ะ แล้วนี่ คุณหนูล่ะ คุณหนูอยู่ไหน
ตาหนูตาหนูอยู่ข้างในอ่ะฉันจะไปช่วยตาหนู
คุณนาย คุณนายจะบ้าเหรอ ควันเยอะขนาดนั้นจะไปได้ไง
แต่ว่าตาหนูอยู่ข้างในอ่ะฉันต้องไปช่วยถึงฉันจะต้องตายฉันก็ปล่อยให้ลูกฉันทรมานอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกตาหนู
คุณนายใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวหนูเข้าไปช่วยเอง คุณนายอยู่นี่แหละ
เธอจะบ้าเหรอหวานถ้าเธอโดนไฟคลอกตายขึ้นมาจะทำยังไง
คุณนาย คุณนายจำไม่ได้เหรอจ๊ะว่าหนูไม่กลัวเรื่องแบบนี้ ต่อให้หนูโดนไฟคลอก หรือว่ากระโดดเข้าในกองไฟหนูก็จะไม่เป็นอะไร
งั้นฉันฝากเธอด้วยนะหวานช่วยตาหนูออกมาให้ได้นะ ถ้าเธอเอาตาหนูออกมาได้ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะตอบแทนเธอโดยการเปลี่ยนชีวิตเธอให้ดี
จ้าคุณนาย คุณหนูคะ คุณหนู คุณหนูอยู่ไหนคะ คุณหนู คุณหนูคะ คุณหนู คุณหนูคะ คุณหนู คุณหนู คุณนาย
หนูลูกแม่
คุณนาย คุณนาย คุณหนูปลอดภัยแล้วนะ
ขอบคุณมากนะหวานขอบคุณเธอจริงๆเพราะความพิเศษของเธอถึงช่วยลูกฉันได้ขอบใจนะ
จ้ะ
หนู
คุณนายจ๋า หนูว่าคุณนายรีบพาคุณหนูไปโรงพยาบาลเถอะ คุณหนูน่าจะสูบควันไปเยอะอยู่
แล้วเธอล่ะเธอก็สูบควันไปเยอะเหมือนกันนะเธอจะไม่เป็นอะไรแน่หรอหวาน หวานหวาน หวานหวาน หวาน หวานหวาน หวานหวาน
โอ้
เป็นไงชอบบ้านหลังนี้ไหมหวาน
ชอบจ้ะคุณนายโอ้ยหนูไม่คิดไม่ฝันเลยนะจ๊ะว่าหนูจะมีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้ ขอบคุณคุณนายมากๆเลยนะจ๊ะที่กรุณาคนจนๆแบบหนูอะจ๊ะ
ฉันสิต้องขอบคุณเธอ ถ้าไม่ได้เธอเนี่ยตาหนูคงแย่แล้ว ฉันกับตาหนูเนี่ยติดหนี้บุญคุณเธอนะ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะใช้หมดหรือเปล่า
โถคุณนายไม่เป็นไรจ้า
อ้าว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 น้องน้ำหวาน แหม ได้บ้านหลังใหม่แล้วเนี่ยไม่คิดจะเรียกผัวอย่างพี่เข้ามาอยู่ด้วยเหรอจ๊ะ
พี่ชู
นี่มันไอชูผัวเก่าที่ทิ้งเธอไปเพราะคิดว่าเธอแปลกนี่ นี่ แกเข้ามาได้ยังไง ยามเขาให้แกเข้าด้วยเหรอ
เจ๊ ผมก็บอกยามไปว่าผมเป็นผัวอีหวานคนจนที่ตกถังข้าวสารแล้วเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ไง <laughs> แค่นี้เขาก็เชื่อแล้ว เพราะอย่างไอ้หวานเนี่ยเหมาะกับพี่ที่สุดแล้วจ้า <laughs> หลบไปดิจะไปเปิดแอร์
บ้านหลังนี้เนี่ยฉันซื้อให้หวานไม่ใช่แก
เจ๊ ผมต้องบอกเจ๊กี่รอบเนี่ยฮะว่าผมเป็นผัวหวานเออ
ถ้าขืนแกเข้ามาอีกก้าวเดียวนะฉันแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกแน่
เจ๊ หวานช่วยพี่ด้วยสิเจ๊เห็นแก่ตัวเนี่ยมันไม่ให้พี่เข้าไป
ทุเรศ พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าที่พี่เลิกกับฉันเพราะว่าฉันประหลาดอะ
เออก็ ก็ ก็วันนั้นพี่ตกใจนี่นะคนก็กลัวเต็มไปหมดเลยถ้าพี่เข้าข้างหวานน่ะเขาต้องคิดว่าพี่ประหลาดเหมือนหวานนะสิเออ
ถ้าพี่รักฉันจริงไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงพี่ก็ต้องปกป้องฉันสิ
นี่หวานจะหมายความว่าหวานเลิกเจนี่มากับพี่เหรอ
ใช่ ก็พี่ทำให้ฉันรู้สึกเกลียดตัวเองแต่คุณนายจ๋า ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองพิเศษฉันช่วยลูกเขาได้เพราะสิ่งที่พี่คิดว่ามันประหลาดไงพี่รีบออกไปจากบ้านฉันเลยนะถ้าไม่อย่างนั้นอะ พี่ได้นอนคุกแน่
หวาน
ไป
ออกไป
เออไปก็ได้วะ แต่หวานอ่ะอย่าคิดจะกลับมาหาพี่นะเว้ย
ฉันไม่มีวันเอาเสนียดอย่างแกกลับเข้ามาในชีวิตหรอก
ฟาดคอไปนะหวาน
ค่ะคุณนาย ขอโทษนะหนูนะขอโทษนะ